นวัตกรรมเม็ดฟู่ที่ช่วยดูแลสายตานะครับ ตัว BoomIZ นะครับเขาทำหน้าที่ดูแลดวงตาเราครับ ตัวการที่ทำร้ายดวงตาเราเนี่ยเยอะมาก แต่โดยสรุปง่ายๆ คือแสงสีฟ้าและรังสี UV เนี่ยครับเป็นตัวที่ทำร้ายดวงตาเรามากๆ มาจากไหนครับ มือถือคอมพิวเตอร์นะครับ จอทีวีนะครับ หลอดไฟที่อยู่ในบ้านเราทั้งหมดเลยนะครับ มีแสงสีฟ้าและรังสี UV ที่ทำร้ายดวงตาเราอย่างรุนแรงนั่นเองนะครับ สารอาหารที่สำคัญต่อดวงตาก็คือสารลูซีนและซีแซนทีนครับ พบว่าจุดสีเหลืองนะครับที่อยู่ตัวจอประสาทตารับภาพเนี่ยจะมีจุดสีเหลืองที่ประกอบด้วยลูทีนบริเวณนั้นเป็นหลักนั่นเองนะครับ ถ้าร่างกายเรามีลูทีนกับซีแซนทีนน้อย สารสีเหลืองที่อยู่บริเวณจอรับภาพของเราจะลดน้อยลงครับ สารสีเหลืองมีฤทธิ์สำคัญอย่างไง เขาจะช่วยในการนะครับ ปกป้องนะครับตัวจอประสาทตาเราจากแสงสีฟ้านะครับ ไม่ให้แสงสีฟ้าเนี่ยไปทำลายจอประสาทตา แล้วก็ช่วยดูดซับนะครับ ตัวแสงสีฟ้าและรังสี UV ไม่ให้ไปทำร้ายตัว เรตินานะครับ หรือจอประสาทตาและเส้นเลือดรวมทั้งเส้นประสาทที่ตาเราได้นั่นเอง แล้วเขานะครับมีการศึกษาว่าการรับประทานลูทีนครับวันละประมาณ 5 มิลลิกรัมต่อวันเนี่ยครับจะช่วยลดความเสี่ยงของโรค AMD หรือโรคจอประสาทตาเสื่อมนะครับตามวัยนะครับหรือตามอายุของเราเนี่ยครับได้ครับถึง 50% เลยทีเดียวนะครับใน 1 เม็ดของตัว BoomIZ นะครับมีลูทีนนะครับที่อยู่ในรูปของฟอราโกเนี่ยถึง 10 มิลลิกรัมนะครับฉะนั้น มันถึงไปช่วยปกป้องได้นะครับ เพราะการวิจัยเนี่ยแค่ 5 มิลลิกรัมเนี่ยก็เพียงพอแล้ว ฉะนั้นตัวนี้พอใส่ไว้ 10 มิลลิกรัมเนี่ยมันเลยไปช่วยปกป้องรังสีแสงสีฟ้านะครับ แล้วก็รังสี UV นะครับ ป้องกันโรคของ AMD นะครับให้กับเราได้นะครับ แล้วตัว AMD เนี่ยมันเกิดจากตัวนะครับจุดนะครับมองภาพชัดของเรานะครับ ที่บริเวณตัวจอประสาทตานะครับ ที่บอกแล้วว่ามันมีสารสีเหลืองบริเวณนั้นเนี่ยครับมันมีน้อยลงตัวรังสี UV และแสงสีฟ้านะครับ มันก็เลยไปทำลายครับ จนกระทั่งเกิดโรค age macular degeneration นะครับ หรือจอประสาทตาเสื่อมนะครับ ตามอายุเนี่ยเป็นมากขึ้น แล้วปัจจุบันเนี่ยเมื่อก่อนเป็นคนในสูงอายุ แต่ในปัจจุบันเนี่ยเป็นเด็กที่อายุน้อยลงน้อยลงน้อยลงครับ เหตุผลว่าโดยเฉพาะในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยการจ้องมือถือนานๆ การจ้องคอมพิวเตอร์นานๆ เรียนออนไลน์เรียนที่บ้านนะครับทำให้เด็กหลายคนเนี่ยอายุน้อยๆก็กลายเป็นโรค AMD แล้ว ฉะนั้นถ้าเราจะป้องกันในโรคนี้ครับตัว BoomIZ ก็เป็นตัวที่เหมาะสมนะครับ เพราะว่าพอเป็นแล้วเนี่ยครับเราจะเห็นภาพตรงกลางเบลอนะครับ เหมือนภาพนี้ครับ ถ้าใครเริ่มเห็นภาพตรงกลางเริ่มไม่ค่อยชัด อาจไม่ถึงเยอะขนาดนี้ครับ เริ่มเป็นน้อยๆ ไม่มั่นใจนะครับ ไปตรวจกับคุณหมอตาครับ คุณหมอตาเขาจะขยายม่านตา แล้วก็ส่องเข้าไปดูที่ตัวจอประสาทตาเราว่ามีโรคของ AMD เกิดขึ้นหรือไม่นั่นเอง อีกโรคหนึ่งที่เป็นมากเลยนะครับในช่วงที่ผ่านมาก็คือโรคของ computer vision syndrome นะครับหรืออาการของ การมองเห็นที่แย่ลงจากภาวะสัมพันธ์กับคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับเกิดอาการอะไรได้บ้างนะครับปวดเมื่อยดวงตานะครับโฟกัสช้าลงนะครับบางคนมีอาการปวดกระบอกตาตาแห้งแสบตาเคืองตาครับบางคนตาผ้ามัวตาสู้แสงไม่ได้ปวดหัวบางคนมีอาการปวดหลังปวดไหล่ปวดต้นคอจนกระทั่งเข้าใจว่าเราเป็นออฟฟิศซินโดรมแต่จริงๆเป็นภาวะที่เราจ้องมือถือจ้องคอมพิวเตอร์มากเกินไปจนกระทั่งเกิดการเกร็งของคอบ่าไหล่เราขึ้นมาครับฉะนั้นผลิตภัณฑ์ตัว BoomIZ ครับก็จะช่วยเรื่องของ computer vision syndrome ได้ดีด้วยโดยเฉพาะอาการล้าของดวงตาและอาการปวดคอบ่าไหล่นั่นเองนะครับมีสารสกัดจาก astaxanthin นะครับที่เป็นราชาของ การต้านอนุมูลอิสระครับ astaxanthin เนี่ยเขาเป็นสาหร่ายสีแดงนะครับเขาเป็นสาหร่ายน้ำตื้นเขาเป็นสาหร่ายสีเขียวโดยธรรมชาติแต่พอเขาอายุมากขึ้นเขาจะเปลี่ยนเป็นสีแดงครับเพื่อปกป้องรังสี UV นะครับ แสงสีฟ้าในแสงแดดที่ร้อนจัดเพราะเขาเป็นสาหร่ายน้ำตื้นมันเลยนะครับปกป้องเซลล์ของเขาเนี่ยไม่ให้ถูกทำลายนักวิทยาศาสตร์พอทราบอย่างนี้นะครับวิจัยพบอย่างนี้ก็เลยสกัดมาเป็นอาหารเสริมนะครับแทบจะเป็นอาหารเสริมนะครับ ไม่กี่ตัวนะครับที่ทานเข้าไปแล้วเนี่ยสามารถไปอยู่ที่ผิวครับปกป้องรังสี UV ให้เราได้ไปอยู่ที่ตาครับปกป้องรังสี UV และรังสีแสงสีฟ้านะครับให้กับเราได้นะครับฉะนั้นเราก็ใส่ตัว astaxanthin เนี่ยที่อยู่ในนามของแอสตาเรียวนะครับร่วมกับฟอราโกที่เป็นลูทีนนะครับลงไปอยู่ในผลิตภัณฑ์ให้เราได้ด้วยนะครับเพราะว่าตัวแอสตาเรียวเนี่ยเป็น astaxanthin เกรดพรีเมียมครับสามารถผ่านตัว blood-brain barrier หรือ การปกป้องของเส้นเลือดกับตัวสมองเข้าสู่สมองได้ก็เลยไปช่วยบำรุงตัวเส้นประสาทหรือจอประสาทตาเราได้ดีมากๆนั่นเองนะครับผลที่เราจะได้ของการทานแอสตาเรียวก็คือนะครับเขาจะช่วยในการเพิ่มกำลังการเพ่งของดวงตาเราให้ดีขึ้นนะครับช่วยลดการอักเสบภายในดวงตานะครับสาเหตุของอาการตาแห้งที่บางคนต้องใช้ติดตัวของน้ำตาเทียมกันเลยทีเดียวนะครับเพิ่มการไหลเวียนโลหิตของเส้นเลือดฝอยในตัวเรตินาได้นะครับฉะนั้นทำให้คนที่มีปัญหาเรื่องจอประสาทตาเสื่อมอาจจะเป็นจากเบาหวานนะครับที่เขาไปทำลายเส้นเลือดฝอยเนี่ยก็สามารถฟื้นจากสภาพดีขึ้นได้นะครับ ช่วยทำให้คนที่มีอาการปวดนะครับคอบ่าไหล่นะครับมีอาการเกร็งนะครับดีขึ้นถึง 62% เลยทีเดียวนะครับโดยการให้ทานตัวแอสตาเรียลหรือ astaxanthin เพิ่มเข้าไปนั่นเองนะครับโดยสรุปครับการทำงานร่วมกันของลูทีนนะครับจากฟอราโกและตัว astaxanthin จากตัวแอสตาเรียวเนี่ยก็จะช่วยปกป้องดวงตาเราได้เนี่ยเกือบ 100% แล้วเลยทีเดียวนะครับเขายังเสริมนะครับตัวอื่นนะครับที่มาช่วยในการดูแลด้วยก็คือตัว bilberry นะครับหรือสารจากสกัดจาก bilberry extract ครับโดยสารสกัดจาก bilberry extract เนี่ยจะมีสารแอนโทไซยานินที่อยู่ในนั้นครับ มันจะช่วยในเรื่องของการลดการอ่อนล้าของดวงตานะครับลดอาการตาแห้งเพิ่มการโฟกัสของดวงตาให้เรานะครับลดอาการปวดตึงคอบ่าไหล่ที่เกิดการทำงานหนักของสายตาได้นะครับก็ไปเสริมฤทธิ์ของตัวแอสตาเรียวนะครับกับตัวฟอราโกเนี่ยที่ทำงานได้ 8-90% แล้วเนี่ย ขึ้นมาเป็นเกือบ 100% เลยทีเดียวนะครับเมื่อใส่ตัวบิลเบอรอนนะครับเข้าไปอยู่ในนี้ด้วยนะครับอาการตึงคอบ่าไหล่ก็จะดีขึ้นมากมายเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ที่ให้ดูแล้วครับว่าตัว astaxanthin เนี่ยช่วยเรื่องการตึงคอบ่าไหล่ให้เราแล้วตัวของบิลเบอรอนก็ช่วยเรื่องนี้ด้วยมันก็ยิ่งเสริมฤทธิ์กันครับทำให้อาการเหล่านี้ดีขึ้นมันไปช่วยได้ยังไงมันช่วย2กลไกครับกลไกแรกคือเขาไปทำให้กล้ามเนื้อนะครับที่บริเวณเลนตาของเราเนี่ยครับที่มีอาการล้าเนี่ยกลับมาทำงานได้ดีขึ้นฉะนั้นเราก็จะเพ่งจ้องนะครับตัวมือถือหรือตัวคอมพิวเตอร์เนี่ยน้อยลงอาการตึงของคอบ่าไหล่ก็จะเบาลงนะครับอันที่2ครับเขาไปช่วยคอบ่าไหล่โดยตรงโดยการทำให้เส้นเลือดที่เลี้ยงคอบ่าไหล่เราเนี่ยมีการขยายตัวฉะนั้นอาการตึงคอบ่าไหล่เราก็จะดีขึ้นด้วยโดยตัวของบิลเวอรอนที่ไปช่วยโดยตรงตรงนี้ครับนั่นคือฤทธิ์ของเขานั่นเองนะครับแล้วเขายังใส่ตัวสารสกัดจากมะเขือเทศสารสกัดจากฟักทองนะครับสารสกัดจากแครอทนะครับซึ่งเป็นสารตั้งต้นของวิตามิน A นะครับที่ช่วยบำรุงสายตาให้กับเราด้วยนะครับ แล้วก็ใส่วิตามิน C นะครับวิตามิน B2 แล้วก็ซิงค์ครับ ที่เป็นตัวต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังมากนะครับมาช่วยในการทำงานนะครับดูแลปกป้องนะครับป้องกันสำหรับในรายที่ยังเป็นไม่มากหรือยังไม่เป็นนะครับให้โอกาสที่จะเป็นนะครับการเสื่อมของดวงตาเราเนี่ยน้อยลงนั่นเองนะครับสรุปครับประโยชน์ของ BoomIZ นะครับก็คือปกป้องดวงตาจากแสงสีฟ้านะครับที่เราบอกไปนะครับป้องกันและบรรเทาอาการ CVS หรือ Computer Vision Syndrome ที่เกิดอาการตาแห้งผ้ามัวไม่โฟกัสมองไม่ชัดนะครับปวดกระบอกตาหรือปวดตึงคอบ่าไหล่ได้นะครับช่วยให้การมองเห็นในเวลากลางคืนดีขึ้นนะครับบางคนเนี่ยเวลาไฟดับมืดไปหมดแล้วเนี่ยมองอะไรไม่เห็นเลยนะครับเพราะตัว ตาเราเลนตามันไม่ยอมโฟกัสนั่นเองก็จะทำให้การมองเห็นในกลางคืนเนี่ยดีขึ้นช่วยปรับโฟกัสนะครับบางคนที่ออกที่แจ้งเนี่ยมองไม่เห็นเหมือนกันครับเขาจะปรับให้เห็นได้ไวขึ้นนะครับบรรเทาอาการตาแห้งช่วยลดการใช้น้ำตาเทียมนะครับลดอาการระคายเคืองนะครับอันเนื่องมาจากอาการตาแห้งรวมทั้งพวกที่เป็นต้อกระจกนะครับต้อเนื้อต่างๆเนี่ยก็จะช่วยได้นะครับแล้วก็ลดความเสี่ยงนะครับของการเกิดโรค AMD นะครับหรือจอประสาทตาเสื่อมตามอายุนะครับให้ดีขึ้นรวมทั้งคนที่เป็นต้อกระจกแล้วหรือยังไม่เป็นต้อกระจกนะครับเขาจะช่วยลดอาการเป็นต้อกระจกเหล่านั้นได้ดีขึ้นด้วยนะครับวิธีรับประทานครับ1เม็ดนะครับตอนท้องว่างนะครับผสมกับน้ำ150 ซีซีคำถามที่มักจะถูกถามคือผสมรวมกับบูมดีแนกได้ไหมถ้าชอบก็ได้ครับแต่แนะนำว่าให้ค่อยละลายทีละเม็ดครับเพราะบางทีเราใส่ทีละ2เม็ดเนี่ยมันฟู่เยอะเกินไปพอแก้วเราบางขวดแก้วเล็กเนี่ยครับมันล้นแก้วออกมาครับทานครั้งละ1เม็ดนะครับวันละ 1-2 ครั้งครับก็จะได้ผลตามที่เราเล่าให้ฟังทุกประการครับ